สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมจับฉลากของ 12 เซียนนะครับตอนนี้จำนวนครบ 12 เซียนนะครับบ่อนี้เป็นบ่อหาร 12,000 บาทถ้วนฮะกำลัง ชำระเงินนะครับแล้วก็พร้อมที่จะจับฉลากนะครับต่อเนื่องก็ปล่อยตัวนักกีฬาเข้าสู่บ่อนะครับบริเวณที่ผมถ่ายทำนะครับเป็นบ้านสำโรงโคก สวบ ตำบลกุดน้ำใสอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับ เบื้องต้นนะเป็นปลาบึกนะครับแล้วก็เป็นปลานิลนะไซส์ใหญ่ครับโลกว่าถึง2โลประมาณนี้ครับผมนิลโบราณโบราณนะครับจะมีจริงหรือเปล่าปลาขาวสร้อยแล้วก็ปลายี่สกนะฮะ ปลานวลจันทร์ประมาณนี้ครับผม สายธรรมชาติเน้นเน้นเน้นบึกมีจริงไหม นิลโบราณมีจริงไหม ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับผม12 เซียนก็ กำลังนะฮะ <laughs> ร้อนวิชา เพราะมีการวอร์มร่างกายแล้วนั่นคือการทำความสะอาด <laughs> รับชมบรรยากาศการ จ่ายเงินจับฉลากครับ ผม
ยังดูตุนแขก ยังดูตุนแขก
นี่ เซียนตุนครับเซียนตุน
โดนนี่ดักเอารออยู่
เซียนตุนครับ ท่านละ 1,000 บาทครับท่านละ 1,000 บาท
แถวสิ
จับ จ่ายเงินแล้วจับฉลากด้วยอ้าว
แขกแล้วบ่
เซียนดูเซียนดูครับเซียนดูหมวกสีเขียวเซียนดู
ครบแล้วครับ12ที่นั่ง
12ที่นั่งฮะ ที่นั่งเท่าไหร่ครับป๋า
ที่นั่งละ 1,000 บาทถ้วนครับ
ครับผมขอบคุณป๋าครับนั่นคือเสียงปลาพง แห่งหมองหนองย่าลังกาบ้านหนองย่าลังกาครับผม
อย่าเฝ้า
อย่าเฝ้า
ไม่ต้องไปหาในแผนที่หรอกบ้านกันเอากันพอละ เพราะเป็นยัง
ชี้ใส่บ่อเลยไม่ต้องว่าแผนที่นะป๋าเนาะ
1 2
เอาชี้ไปมุมนั้น ครับ บริเวณนะอยู่ในรั้วโรงเรียนนะฮะ สำโรงโคกครับผม
เอาวนไปเลยวนไปเลย
เจ้าจะเลี้ยงยังไงจะเอามือออกเจ้าจะเลี้ยงแบบไหน
วนไปเลย
เจ้าจะเลี้ยงแบบไหน
จับได้ครับเลี้ยงกันเอา
เออ เออ
4 5 8
เออ
9 12
เออ
หนึ่งจากไหนพง
เออ หนึ่งจากไหนพงนั่นคือเสียงป่าอูถาม
หนึ่งคุณก็ได้หนึ่งนี่ก็ได้
เออหนึ่งนี่ก็ได้
เอามือกับฟันพงไปเลย
สี่คน เอาหนึ่งคนสี่ จากนี้นัมเบอร์วัน
number one
นี่ไปเลย
เออ
มาที่นี่ เอาตั้งหามาพุ่นมาฮอดนี่เก้า
เออ
โอ้ฮอตแปดฮอตแปด
เออ
9 5 12
เข้าอยู่มุมบ้านไปฮอด12 12ใกล้ต้นไทรใหญ่
ต้นไทรใหญ่ทางทิศตะวันตกพี่น้องเลย ทิศตะวันตกนั้นติดกับถนน หมายเลข ทางหลวง201นะฮะชัยภูมิสีคิ้วครับผม
เอาไปเนี่ยรอประกอบมันมาจับผมก็พันอย่างลงดอกใจเย็น
ให้
พันเลยพันเลยพันเลยดี
พันดีๆทันดีอย่าล็อกเลขเด้อ
เกมกงเพราะว่าผู้ยันผู้ยุผมผู้ยัน ยันเนี่ยอันผู้เดียว
<laughs> อันเมียเสียน้อง
กลัวมากๆเลยแหละ
<laughs> กลัวยอันเหรอ
ครับเพราะว่าเขามาจากกองฉลากโดยตรงครับ
กองฉลากโดยตรง
ครับ
<laughs> สนุกสนานนะกับ12เซียนไปเรื่อยๆครับพี่น้อง จอยฟูซาวรับทรัพย์แล้ว
น้อยก็บอกเฮ้ยจอย
รับเงินเรียบร้อย เตรียมตัวจะส่งมอบเจ้าของบ่อครับ
ผมเอาไหนอยู่บ้านวะ ผมเดี๋ยวไม่ใช่ไปแลกไปซื้อปลา
เดี๋ยวรอสักแป๊บนะฮะรอท่านจับฉลากสักหน่อยครับผมกำลังม้วนแล้วก็เขียนกันหน้างาน นั่นคือคุณสาครภรรยาของเจมบอล0077โอ้เงินเยอะจัง
ตั้งแต่กระทั่งเจ้ารับผิดชอบไปเล่าพวกที่เกี่ยวกับน้ำผมมา
ปึกละหาใครจะแลกเงิน ใครจะแลกเงินติดต่อมาเด้อ <laughs>
ร้อยก่อนเล่นหัวไปเฮาล้อบักก่อนในเขากันบักฆ่าพี่บ้าน
เอาจับฉลากเลยเส้นกรก็คนสุดท้ายเลย เขียนสุดท้ายเลย
ถ้ามันได้อยู่กลางก็ค่อยว่ากันถ้ามันได้อยู่ขอบโอเคเลย มาไปใจเลยเขามาจับฉลากมาได้ไปลงล้อมันมา
มาลงรอรถลงรอรถเขามาทีหลังครับผม
ไม่ยังน
เริ่มต้นนะขออนุญาตเล่าสู่ฟังนะเริ่มต้นการทำความสะอาดนะ9เซียนนะฮะก็ทยอยมาอีกเป็น2นะฮะ2คือ11ล่าสุดคือ1นะฮะก็คือ10 12คนครับผม9แล้วก็2 11แล้วก็12ครับผม จับฉลากเรียบร้อย
มาที่ไหนให้ได้เลยเนี่ย
ปืดปืดนั่น เจียมบอลครับเจียมบอลเบอร์อะไรครับเจียมบอล007ครับ
11อยู่เงาไม้นะ11อยู่เงาไม้
เราก็จะตามภายในบ่ออีกครั้งครับพี่น้องครับผมแพรพร้อมหรือยัง เชิญพระครับเบอร์อะไรครับท่านครับ
เบอร์ 2ครับ
เบอร์ 2 เบอร์ 2เจียมบอลทุนหัวจ๋าเบอร์อะไรครับ
เบอร์ 6ครับผม
เบอร์ 6แล้วครับผมเบอร์ 6ขอให้ท่านมันหมานครับผมมาดูบริเวณบ่อครับพี่น้องครับผม
ตกลงมันอุ้มนั่นเขาบรัดบอก
ยังดู ความพร้อมกันนิดนึงฮะโอ้
กูไปใส่แล้วเฮ้ย
โหดูปลาพี่น้องครับผม ดูปลาบ้อนครับพี่น้องโอ้โหปลาปลาปลา ดูปลากันก่อนปลาก่อนนะฮะ
จับแล้วครับจับเลย
ก่อนหน้านี้นะครับแหมบ้อนใหญ่เลยครับพี่น้องครับผม ช่วงที่ก็ทำความสะอาดนะฮะ ลำเลียงไปลำเลียงลอย นั่นคือเซียนคม เสื้อสีแดงครับผม สีชมพู ป่าอูดป่าอูดนะครับ เสื้อแดงด้านนู้นนะจอยฟูซาว ฮึบ
5 6 7
อ้าวเซียนตุนเซียนตุน ช่วงดูตัวนักกีฬา เซนดูเซนดูหมวกสีเขียว เซนพัดบ้านใหม่พัฒนา เสื้อสีแดง ผาพงบ้านหนองย่าลังกา ตามบรรยากาศช่วงปล่อยตัวนักกีฬาลงเข้าสู่สนามการแข่งขันนะครับ สบายเฮา โอ้โห แหม่เซนดูตบท้ายเดลิโอก่อนนะเนี่ย
ดูดูวางทันทีดูไหมกูก็บ่ให้กินแค่ละกูซิมึงจากโบก
เออมาป่าผมชิมสักโบกเดี๋ยวเซนดูป่ะอ้าว
กูกินแค่นั้นนะ
ไม่ให้ป๋ากินเนี่ย
มีเส้นไหวซะเนี่ย ปวดขาเนี่ย
<laughs> ไม่ให้กินจ้อยวะ แม่จะกินสักโบกก็ไม่ได้วะ
กูคุยกับมาบ่ไหวแล้วเอิ้นกูใช้มา
มาผู้ใช้ บ่อนี้นะครับพี่น้องน้ำเขียวๆอย่างนี้ครับผม เห็นเส้นแหบอกว่าปลาชุกชุม ชุกขนาดไหน ชุมขนาดไหน ลากไหม ดึงไหมเดือดไหมครับพี่น้อง ต้องตามต้องเบิ่งกันเด้อ
เข้าฟังเด้อ
เสื้อสีเหลืองนะเสื้อสีเหลือง นั่นคือเซียนจักรินนะฮะ เสื้อสีส้มนะครับนั่นคือเซียนแขก จอยฟูซาวแนะนำแล้วก่อนหน้านี้ครับผม บริเวณนี้จะมีทั้งหมด 11 เซียนนะครับอีกท่านหนึ่งนะกำลังเดินทางไปเอาอุปกรณ์นะฮะ เป็นแพเป็นแหนะฮะ ประมาณนั้นครับผม ท่านนั้นจะเป็นคนสุดท้ายฮะ เดี๋ยวตามกันเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับผมฝั่งด้านนู้นครับเป็นโรงเรียนนะฮะ โรงเรียนบ้านสำโรงโคกครับผม บรรยากาศประมาณนี้ มีรถไถด้วยรถไถมาทำไม
ผมปวดขาปุ๊บเลย
ทั้งวันทั้งไอ้เป็น
เอาอย่าไปหน้าบ้านคนอื่นแม่ไปไก่แม่อยู่ทางอื่นนะ
ลีโอลีโอ เออ <laughs> หน้าบ้านใครหน้าบ้านมันเด้อป๋าบอกพี่น้องเอ้ย ใจเย็นๆรีบร้อนบ่เด้อ อ้าว เสียงแขกท่านจะเอามีดลงไปทำไม
12ครับผม ครับคนละทีครับคนยังวุฒิไปกวนหน้าบ้านผมไปด้วยนะ
เตรียมมีดลงไปทำไมครับ
ได้เบอร์นั่นเถอะเนี่ย
ปึ๊บ จะส่งให้เซียนจักริน
เบอร์เจ้าอยู่นั่นแหละ
ทำความสะอาดก็เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ ชี้เป็นมุมมองนะครับมุมมองตรงที่ว่านะฮะฝั่งด้านนี้นะครับผมด้านทำความสะอาดนะครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะครับผม
ว่า พ่อย่าดำอย่างนี้นะ เป็นเด็กคนนึงข้างน้อยๆแน่ๆเขาไปเห็นมันดำไม่เจ้าที่บ้านนะ
เดี๋ยวตามบรรยากาศ การจัดแผลอีกสักนิดหนึ่งครับพี่น้องครับผม
มาก่อนได้เบอร์ไหนเหรอ
บักกรได้เบอร์ไหนอ่ะ
ใจ
บักกรนะบักกรนั่นคือเรารอบักกรอยู่ครับผมบักกรกำลังไปเอาอุปกรณ์ <laughs> บักกร ไปเอาอุปกรณ์หมดเลย
เบอร์10 เบอร์10
ทำไมคล้องจองกันเลยครับพี่น้องครับผม เสียงดังที่สุดในบ่อนี้คือป๋าพงเอาป๋าเมื่อกี้ขอก็ไม่ได้เนี่ยกระป๋องป๋าไปเอามาเลยขวดหนึ่งเนี่ย
ครับไปเอากระป๋องเขาให้เป็นขวดครับ
โอ้ครับ
พอดีก็
ยินดีกับป๋าด้วยครับผม
ครับคน อย่างว่าแหละ
ครับผม
คนเขาเคยมีประวัติ
ครับผม <laughs> ประวัติอะไรครับป๋า
ประวัติที่ลบครับไม่ใช่บวกฮะ
<laughs>
ผม ใช่ได้เบอร์ยังน้ำประวัติที่มึงอ่ะมึงก็เจ๊งแต่ว่า
ลี โอ ประวัติลบของป๋าไม่ใช่บอกนะครับพี่น้องคิดเอานะครับว่าท่านหมายถึงอะไร <laughs> มันมานะครับมันมาครับทุกเซียน12เซียนครับผม
พอดีแล้วอยู่ใกล้ๆกับอ่าวดูนี่แหละพวกเจ้าอ่ะ สู้ๆกันมาเนี่ย โทษ
ขออนุญาตนับนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะ11นะฮะ เหลือเซนกรนะเซนกร
นี่เชียงเนี่ยดูอยู่เนี่ย
รอเซนกรนะครับพี่น้องเดี๋ยวดูการจัด แถวไหนเป็นแถวไหนหน่อยนะฮะ จะเป็นยังไง เส้นแห่เส้นแห่
ของผู้สาวได้เบอร์4เนี่ย
จอยผู้สาวเบอร์4จอยผู้สาวเสื้อสีแดงแรงฤทธิ์สวบ
นั่นน่ะป้าเนี่ยบ่อยากรัดไว้อ่ะ
ป๋าพงโดบลีโอ น่าจะมีบริการเด็กเสิร์ฟนะพี่น้องนะ <laughs> ว่าเซนแหอยากจะดื่มอะไรครับผม ทักกันมาวะเดี๋ยว อันนี้คุณสาครข้าวอะไรฮะข้าวเช้าเหรอ ข้าวเช้าครับผมภรรยาของเจมส์บอนด์ 007 รับประทานอาหารเช้า ให้กำลังใจเซียนแห โอ้โหมีดที่เข้ามานะ เอาไปตัดต้นไทรครับพี่น้องครับผม ต้นไทร ครับ ผมถ่ายทำนะก็ ผมทำคลิปทุกวันนี้นะก็จะเป็นเทคนะฮะเทคแรกของเราของหน่องแลนเดอร์ก็จะไม่มีการตัดต่อนะครับ เราจะถ่ายความเป็นจริงนะฮะของ คนชีวิตคนหาปลาเซียนแหนะฮะที่ได้ต่อสู้เป็นวันนะครับ ประมาณนี้ครับผมเพื่อลูกเพื่อเมียนะครับ เงินรายได้เข้าสู่ครอบครัวของพวกท่านๆนะครับพี่น้องครับผม เหลืออีกนะเซียนกรนะฮะเซียนกร นะก็คงจะประมาณนี้นะครับแถวนี้4เซียน 4เซียนนะครับ ฝั่งนู้นนะฮะจะมีอีกท่านหนึ่งน่าจะเป็นเซียนกรนะฮะทั้งหมด12เซียนนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวเราก็จะรออีก สักนิดหนึ่งนะครับ แต่ผมจะขออนุญาตนะฮะปิดคลิปในช่วงนะฮะการจับฉลากจ่ายเงินตลอดจนนะครับปล่อยตัวนี้กีฬาเข้าสู่สนามการแข่งขันนั่นคือบ่อที่สำโรงโคกตำบลกุดน้ำใสอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิไว้เพียงเท่านี้เราจะไปพบกันในช่วงที่ลุ้นลากนะแหแรกของพวกเราครับผมขอบคุณครับสำหรับการรับชมตามกันอีกครับพี่น้องนี่เลยครับผม